แม่ๆ ทุกคน อารมณ์วันนี้นะ เอาตรงๆ เด้อ อันนี้พูดในมุมนะ ต่อเนื่องเนาะ ชีวิตเราเป็นหัวอกคนเป็นแม่เนี่ย เรายิ่งเฒ่าลงทุกวัน เรี่ยวแรงมันก็ไม่เหมือนเดิม การหาเงินก็ไม่เหมือนเดิมนะ พลังกำลังใจวันเนี้ย ก็อยากได้จากลูก แต่ถ้าเราไม่ได้ แล้วมานั่งเสียเวลาน้อยใจ ความทุกข์จะตกที่ไหน มันก็ตกที่หัวใจเรานะ อย่างลูกเราเนี่ยอะ ลูกสาวเนี่ย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบใคร เขาเติบโต เขามีครอบครัวของเขานะ เขามีความสุขหรือทุกข์ เขารับผิดชอบของเขาไปข้างหน้านะ เขาไม่หวนกลับมา หนึ่ง เนาะ ลูกยายจ๋าบอกเลยว่าเขาจะคิดว่าแม่มีเงิน แม่สบาย ยังไงแม่ก็ไม่ลำบาก ถ้าแม่ไม่ไหว เดี๋ยวแม่ก็เรียกให้มาช่วยเอง คำไม่ไหวไม่ใช่เรื่องเงินในความคิดของลูกสาวยายจ๋านะคะ ก็คือถ้าแม่จะไปหาหมอ หรือว่าจะช่วยเหลือเนี่ย ก็เดี๋ยวก็เรียกเองนะ ลูกสมัยนี้พูดตรงๆ ถ้าเรามาคิดมโนน้อยใจ คิดไปเองโดยไม่เอ่ยปากพูดกับเขา เราจะไม่ได้รับเลย แต่ทั้งที่พูดไป มันก็ไม่ได้รับทุกอย่างเช่นกันนะ อย่างที่เราต้องการ แต่ก็ยังได้บ้างเนาะ ก็ยังดี เพราะฉะนั้น ณ ขณะชีวิตแม่รุ่นเราเนาะ ไม่ใช่ว่าเรากับเราเป็นลูกรุ่นแม่ของเราเนี่ย เราถนอมพ่อแม่มาก ยายจ๋าเนี่ยถนอมยายมากนะคะ แต่ตัวเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับจากลูกหรอก เพราะเขายังคิดว่าหนึ่งเราเก่ง สองเรายังมีแรง สามเรามีเงิน สี่เราไม่ได้ลำบาก ห้าลูกย้ำเสมอ อย่าดราม่าว่าซั่น <laughs> ถึงเวลาเดี๋ยวดูเอง อันนี้ก็ต้องมารอกันแบบยาวๆ นะ ย้อนคิด แรงเราอ่อน หัวใจเราก็อ่อนนะ ถ้าเราไปหวังกับลูก เราจะทุกข์สนัด แต่ถ้าแรงเราอ่อน หัวใจเราอ่อน เงินยังมีรองกระเป๋าไว้ support ตัวเองนะ เอาไว้ ยามลูกมา มีค่าเสียเวลาเล็กๆ น้อยๆ พอได้ยาใจคนแก่ คิดแบบนี้เด้อ แม่ยุคเฮานะ น้อยใจแล้วนิ่ง น้อยใจแล้วมโน คิดไปเอง หวังให้เขาคิดและสำนึกด้วยตัวเขาเอง มันยากเด็กสมัยเนี้ย เห็นไหมเวลาโกรธขึ้นมาตอกขึ้นมาเนี่ย เอ้ย ดราม่า หลายนะ ถึงเวลาเดี๋ยวรู้เอง คำนี้เราก็ตรามาสไปถึงในวันข้างหน้าไม่ได้ เพราะมันยังไม่ถึงเวลาเนาะ เราก็ต้องไปดูกันเรื่อยๆ แต่หนึ่งสิ่งแม่รุ่นเรานี่ต้องคอยหยอดลูกนะทุกคน <laughs> ถามยายนี่โทรหาเขาเนี่ยเห็นเขายิ้มเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขพี่น้องขาเพราะฉะนั้นเอาภาพความเป็นจริงเรียนรู้ให้เข้มแข็งนะวันนี้ด้วยพลังแรงใจของตัวเองเงินในกระเป๋าตัวเองตอนที่ยังมีแรงหาแล้วเซฟส่วนไว้ดูแลตัวเอง แม่แม่เอ้ยค่อยก็เว้าได้แค่นี้และค่อยทำแบบนี้นะ ปฏิญาณตน ชีวิตยายจ๋านะคะ เนาะจะไม่เอาความลำบากไปให้ลูก เงินทองที่เรามีเก็บส่วนไว้ดูแลตัวเองแต่ก็ยังหวัง ยามเจ็บป่วย ให้เขาดูแลเนาะหรือเขามาหาบ้างเป็นบางครั้งคราวเพราะชีวิตของเขาก็ต้องรับผิดชอบครอบครัวเขานะยามจนยามแก่เฒ่า ยามเรางอมเงินทองไม่มีมาก นะถ้า เราจะต้องมาแบกรับภาระลูกหรือครอบครัวของลูกอีกโอ้ยอันนี้บ่ไหวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติวเข้มเข้มกับตัวเองและเข้มกับตัวเขานะเพื่อให้เขายืนหยัดอยู่ได้เราก็ภาคภูมิใจชีวิตเราเหนื่อยแค่ไหนนะคะการเลี้ยงลูกมาจนเติบโตและดูแลครอบครัวด้วยเอาตรงๆบรรดาลูกๆเราเนี่ยยังไม่ได้แบกรับเหมือนเราเลยแต่มันก็คนละรุ่นที่เราจะมาเปรียบเทียบไม่ได้เลยหวังเล็กๆอยู่ในหัวใจเพียงแค่ว่าเราทำดีกับพ่อแม่ ลูกเราเห็นภาพนี้ เขาก็อาจจะทำดีกับเราบ้างนะในส่วนหนึ่ง นะ ถ้าเป็นไปได้ในส่วนดูแลอ่ะยายจ๋า ฟิกตรงนี้เลยสำหรับลูกนะพาแม่หาหมอบ้างเป็นบางครั้งคราวที่ผ่านมา 2-3 ปียายจ๋าป่วยยายจ๋าก็ได้รับตรงนี้เขาบอกว่าแม่จะไปหาหมอวันไหนบอกนะหนูจะได้ลางาน นะถ้าบอกจ้อๆเขาลางานไม่ได้เราก็ต้องเข้าใจความเป็นจริงแค่คำถามลูกเกินกล่าวออกมาแค่นี้เราก็รู้สึกดีมีพลังปลื้มปิติแล้วพี่น้องขานะคะแต่จะหวังให้เขามาปฏิบัติทำความสะอาดบ้านดูแลเสื้อผ้าหน้าแพรให้กับเรามันเป็นไปไม่ได้นะ เพราะครอบครัวเขาลูกเต้าเขาที่เขาสู้เขาทำเพื่อของเขามันก็เยอะแยะแล้ว มองอย่างความเป็นจริงไม่อยากให้น้อยใจอยากให้เข้มแข็ง อยากมีอะไรให้พูดถ้าลูกเสนอไม่ต้องปฏิเสธเพราะ เด็กๆรุ่นนี้นะเสนอน้อยนะจะบอกให้นะมีแต่แม่เสนอเขารอรับสนองอย่างเดียว ถูกไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเติมพลังกำลังใจตัวเอง save ตัวเองนะคะเก็บเงินไว้ให้กับตัวเองเนาะ ได้ยิ้มปลื้มไปกับลูกเต้านะคะถ้าเขาหวังจะมาเบียดเบียนเรายามแย่เนี่ยบอกเลยหัวใจแม่ห่อเหี่ยวแน่นอนเพราะฉะนั้นปิดกั้นตรงนี้ให้ขาดว่าเขาต้องรับผิดชอบตัวเขาให้ได้ ถ้าณขณะนี้แล้วหรือว่าขณะที่เราเคย ประคับประคองเขานะเขาต้องยืนอยู่ได้ก่อนที่เราจะตุยชีวิตเราถึงจะได้ภาคภูมิใจกับคำว่าแม่ที่ดึงลูกสอนลูก ให้เป็นคน ให้ยืนได้ด้วยตัวเองนะคะเนาะและเขาก็จะยืนอยู่ได้หลังจากเราจากโลกนี้ไป ไม่อยากให้แม่หลายๆคนใช้คำว่า นะทำไปเถอะ แม่ทิ้งลูกไม่ได้ ทำแค่ชีพตลอดชีวิตเรา ตุยไปแล้วไม่ได้เห็นก็ช่างมันอันเนี้ยบอกเลยนะความคิดเนี้ยผิดมาจากแม่ไม่ได้คิดที่จะปรับให้ลูกเปลี่ยนแปลงเพราะเราใจอ่อนนะเข้มแข็งไม่พอแล้วก็เราก็จะไม่ได้เห็นความเก่งความแกร่งนะความเข้มแข็งของลูกก่อนที่เราจะตุย ไม่รู้ยายจ๋าคิดแบบนี้ทุกคนนะถึงบอกยายจ๋าเลี้ยงลูกโหด นะด้วยเหตุและผล ลูกก็ไม่ชอบหรอกสไตล์เราอะแต่พอนะเขามีลูกเวลาเราดุเขาหรืออะไรเวลาเห็นเขาดุยาดาอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเลยเป็นยังไงล่ะลูกแม่คนหนึ่งก็อยากให้ลูกได้ดีอยากให้ลูกนิสัยดีไปไหนก็อยากให้คนรักลูก นึกถึงหัวอกแม่ไหมลูกเขาก็จะนิ่งนะคะเพราะกระจกระหว่างลูกลูกเนี่ย ลูกเราสะท้อนหาเราเรามองหาแม่นะคะพอถึงหลานหลานสะท้อนหาตัวเขามันก็สะท้อนถึงมาคำพูดของเรานะคะในจิตใจแต่คนบางคนไม่ได้นึกถึง คำพูดของแม่รำคาญส่งจะพูดทำไมเนี่ยคำนี้ยายจ๋าก็โดนมาแล้วนะตอนที่เขาแข็งแข็งเดี๋ยวนี้ก็คือปรับเข้าหากันได้มากขึ้น หัวอกคนเป็นแม่อย่างพวกเราโกรธได้นะโกรธลูกนะแต่เกลียดลูกไม่ลงตัดลูกไม่ขาด นะแต่เด็กๆสมัยนี้บอกเลยว่าเขาตัดแม่ได้ 100% เดินออกบ้านไปชีวิตเป็นของเขาไปข้างหน้าหลั่นล้าโดยไม่ห่วง 100% ยายจ๋าพูดเลยนะคะเพราะฉะนั้น การหล่อเลี้ยงหรือการรักษาลูกไว้ก็อยู่ที่เรานะพร้อมจุนเจือนะคะ อยู่ที่เขาด้วยที่ก็จะหันกลับมาไหมแต่ถ้าณเวลาสุดท้ายเราดึงแล้วเราทำแล้วถ้าเขาไม่หันก็ต้องปล่อยนั่นคือชีวิตเขาอย่าไปจองจำจองกรรมนะคะ กับลูกหรือเอาความเจ็บมากองทุกข์อยู่ในหัวใจตัวเองเพราะชีวิตแม่คนหนึ่งทำดีที่สุดทำเต็มที่แล้ว ชีวิตเป็นของเขา เขาไม่เลือกแล้วเอาคำพูดของเราไปพัฒนาชีวิต ก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรมของเขาที่ทำ เราทำได้แค่นี้ ยายจ๋าคิดแบบนี้ แม่ๆ หลายๆ คนเป็นยังไง อ่ะ มาแชร์กัน